อ่ะจริงยังใหญ่ไม่พอ
อ่ามาตีกัน ต้องมาเตาะหน่อยนึงที่หน้าวัด
เห็นผมหน่อยเดียวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวให้
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
จะรายงานทำไมเนี่ย
หน้าวัดสระบัวของสิบเอ็ด
รายการสด
อันนี้คือเจ้านายวัฒนานายจ้าง
รายการสด
รายงานสด
รายงานสดค่ะรายงานสด ตอนนี้กำลังรอคุณครูประชุมผู้ปกครองอยู่
โอ้
part one นะคะ part one เป็นวิดีโอแรกที่พวกเราจะเอามาลง
โสดจริงหมดแล้วอ่ะ
ของทีมงานทรงศิริ
อดเล่นเลย
เต็มหน้าเลยนะ
โกซิตี้เยอะแยะ
หนูจะร้องไห้แล้วพี่นาย
เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
โอ้ยจริงเปล่าจริงวะเนี่ยวันนี้นะ
เออเดี๋ยวซื้อให้แผงหนึ่ง จริง จริงเดี๋ยวซื้อให้แผงหนึ่ง
โอ้ยดูไม่ได้อยากเล่น
เดี๋ยวเย็นนี้จะได้เล่นวอลเลย์บอลหน้าร้านกัน
หมดอารมณ์เลย
ทำลูกโป่งแจก อ้าว
ทำลูกโป่งแตกแล้วยังจะมาแกล้งอีก
เป่ากันใหญ่เป่ากันใหญ่
ทำลูกใหญ่
เฮ้ยดูดิ
เจ้านายแกล้งครับ
เฮ้ยเหมือนไก่เลยดูดิพี่
ใช่เหรอ
เหมือนตรงไหนวะ
อ้ายพี่แอ
พี่นายใจร้ายอ่ะ
แตกเลยอ่ะ
พี่นายทำพี่ไม่ได้
นิสัยไม่ดี
ไปไปลุกลุกแล้วมา
ทำ
คนมาแล้วไปขายของก่อน
คนมาแล้วทำงานดีกว่า
โอ้ยสนุกนะ
อันนะ
ใครซื้อมา
มัน